สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพาน มิตรภาพไทยลาวนะคะ แห่งที่2นะคะ จังหวัดมุกดาหารนะคะ เราตามหลวงตาอยู่นะคะ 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 ตอนนี้หลวงตาท่านเดินผ่านมายังสะพานมิตรภาพไทยลาวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะค่ะ
บสวัสดีครับ
นะคะพี่ทหารนะคะ ตามมาตั้งแต่ บ้านนาศรีนวลนะคะเอ้ยไม่ใช่วัดนาศรีนวล ทางโค้งนะคะ ตอนนี้หลวงตาชะลอหยุดก่อน หยุดก่อนอย่าตามหลวงตา เยอะ เนี่ยค่ะหลวงตา ตรงนี้คือสะพานไทยลาวแห่งที่2นะคะ ตอนนี้เราอยู่ ติดตามหลวงตาอยู่นะคะ ช่วยยกหน่อยค่ะ ช่วยยกหน่อยนะคะ วันนี้ท่านไหนยกน้ำขึ้นรถนะคะ ขอให้สวยขอให้รวยนะคะ สาธุค่ะ ยกน้ำขึ้นรถเลยค่ะ ยกเลยค่ะ ยกน้ำขึ้นรถเลยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ รวบรวบผ้าเลยนะคะ อย่าสะบัดนะคะ หอม หอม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  ท่านไหนยกน้ำขึ้นนะคะ ขอให้สวยขอให้รวยนะคะ ท่านไหนอยากรวยนะคะ ยกน้ำขึ้นเลยค่ะ ยกน้ำขึ้นรถเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้น่าจะเป็นด่านตรวจคนเข้าเมืองนะคะ จังหวัดมุกดาหารนะคะ ใช่ไหม
ใช่
มาตรงข้างหน้าใช่ปะ
ศาลพญานาค
อ๋อ ตรงนี้คือ
ศาลพญานาค
อ๋อ บ้านสวน
อันนี้คือริมโขงค่ะ
นะคะ ข้างหน้านะคะ เป็นสะพาน
เกิด
ตรวจคนเข้าเมืองนะคะ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2นะคะ ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านะคะ จะมีพญานาคอยู่ข้างหน้านะคะ นั่น ที่มุกดาหารนะคะ ตรงนี้ค่ะนี่ค่ะ พญานาคอยู่ข้างหน้านะคะ ตอนนี้เราไล่เก็บน้ำอยู่นะคะ ไล่เก็บน้ำอยู่นะคะ เราตามหลวงตาอยู่นะคะ หลวงตาเดินช้านะคะ ช่วงนี้ตอนนี้นะคะ จะเห็นพระธุดงค์ตามหลวงตาเต็มเลยนะคะ ตามหลวงตามานานแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ท่านเริ่มเจ็บเท้าแล้วนะคะ เมื่อวานท่านก็ตามหลวงตามาจากเขมราฐนะคะ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ วันนี้ท่านก็ตามหลวงตามาจาก บ้านนาสีนวลนะคะ วัดนาสีนวลนะคะ ทางโค้งนะคะตำบลนาสีนวลทางโค้งแล้วก็ อำเภอชานุมาตรนะคะ
มาน
ใช่ไหม
ชานุมาน
ใช่ค่ะ อำเภอชานุมาตรจังหวัดอำนาจเจริญนะคะเราจะผ่านอำนาจเจริญแค่อำเภอเดียวนะคะอำเภอชานุมาตรนะคะ
มาน
ตอนนี้หลวงตา พี่ทหารโอ้ย
ของ เอาน้ำ
เดี๋ยวเขาน่าจะต่อท้ายแล้วเนาะ
เขาก็อยู่หน้าเขา
ต่อท้ายไหมเพราะว่าเดี๋ยวเอาเราให้เอาคันเราให้เต็มก่อน
ว่างไง
ทหารคะ ทหารเดี๋ยวบอกให้รถคันนี้ชะลอก่อนเดี๋ยวเอารถคันนี้ให้เต็มก่อนนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ไปเลย ไปเลย มันยากเพราะถนนมันแคบ
ถนนมันแคบนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่ค่ะญาติโยมญาติพี่น้องนะคะ พี่น้องที่มีจิตศรัทธานะคะ ตาน้อยน่ารักจังเลย
ไปเลยไปเลยไม่เป็นไร
สาธุค่ะ นี่เหรอความมันยังไม่ถึงใช่ปะ นี่ค่ะ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง โดดเด่นเป็นสง่า จบแล้วใช่ไหมคะไลฟ์สด
ต่ออีกโทรศัพท์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ
ดูปิดวันนั้นนะครับ
ซื้อบ้านเก่ามาทำเนาะ ระเบียงไม้ชายโค้งนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศบ้านเก่า นำบ้านเก่ามาทำ
ผู้ละขวดผู้ละขวดนะมงคลหลวงตาเป็นของให้แล้วครับ
สวยดีนะคะ เป็นแบบ การนำไม้เก่าๆของบ้าน เอามาทำ เป็น ร้านอาหารนะคะ
ครับผม ไปก่อนแล้วครับ
เอา
พูดไป